กลับมารักตัวเอง ปกป้องความสงบสุขในจิตใจของคุณ แล้วคนรักที่คู่ควรกับคุณจะเข้ามาค่ะ พลังงานหน้าไพ่วันนี้นะคะ คุณได้หกไม้ค่ะ เป็นไพ่ที่แสดงถึงตัวตนของคุณค่ะ ที่เป็นคนที่มีความสำเร็จในชีวิตอยู่ในขั้นหนึ่งนะคะ อยู่ในระดับที่คุณพึงพอใจในตัวเองนะคะ ในความเป็นคุณในทุกๆวันนี้ สำหรับในบางคนที่อาจจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณพึงพอใจนะคะ ในตำแหน่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นหัวหน้างาน หรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่อะไรนะ แต่ว่าความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณนะคะในทุกวันนี้มันก็คือการที่คุณมีความสุขในการทำงานของคุณได้ในทุกๆวัน คุณหาเลี้ยงชีพด้วยลำแข้งของตัวเอง ความรู้ความสามารถของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ต้องพึ่งใครอะค่ะ ในวันนี้ถ้าคุณมองว่าสิ่งนี้คือความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณแล้วนะคะ แม่หมอยินดีด้วยค่ะ คุณคือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตท่านหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ นอกเหนือจากความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะ ไพ่หกไม้นี่อาจจะหมายถึงการประสบความสำเร็จ ในแง่มุมของความเข้าใจตัวตนของตัวเองก็ได้ค่ะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กลับเข้ามารักตัวเอง กลับเข้าสู่ตัวเองแล้ว ได้รู้จักตัวเองดีค่ะว่า จริงๆแล้วคุณคือคนที่ต้องการอะไรในชีวิตนี้นะ การรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ต้องการอะไรอย่างแท้จริงในชีวิตนี้แล้ว สิ่งนี้แม่หมอก็นับเป็นความสำเร็จอีกเรื่องหนึ่งนะในชีวิตได้เช่นกันค่ะ ด้วยความที่ไพ่ The Sun นะคะ มาขยายตัวตนของคุณค่ะ คุณคือคนที่มีความสดใสร่าเริงนะ เป็นความอบอุ่นนะ ที่มีให้กับตัวเอง แล้วก็มีเผื่อแผ่ความอบอุ่นให้กับคนอื่นๆด้วยค่ะ คุณคือคนที่ใครๆก็มองมายังคุณแล้วก็เห็นว่าคุณคือคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะ แลดูแล้วจะไม่ toxic ในความสัมพันธ์ แต่จะเป็นคนที่พร้อมที่จะให้ความเข้าใจ โอบกอด เปิดรับความเป็นตัวตนของคนอื่น ความเป็นตัวตนของคุณเอง และก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นๆในสังคมได้อย่างมีความสุขดีค่ะ ความเป็นตัวตนที่สดใสร่าเริง ความหนักแน่น เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ คุณมักจะเป็นบุคคลที่คนอื่นๆในสังคมค่ะ มักจะนำความลับของเขา หรือความรู้สึก ความคิดเห็น ความคับข้องใจต่างๆของเขานะคะ มาเล่าสู่คุณฟังอยู่เสมอๆ ก็เนื่องด้วยภาพลักษณ์ของคุณค่ะ คนอื่นๆมักจะมองคุณว่า คุณคือคนที่เปิดรับฟังความคิดเห็น โดยที่ไม่ได้ตัดสินพวกเขาค่ะ หากพวกเขามีเรื่องคับข้องใจ คุณจะเป็นตัวเลือกแรกๆเลยค่ะ ที่พวกเขาจะมาเล่าเรื่องให้พวกคุณฟัง และก็มักจะได้รับคำแนะนำที่ดีๆ คำแนะนำที่ดีต่อใจ คำแนะนำเชิงบวก กลับไปเสมอค่ะ ไพ่สิบเหรียญตรงนี้ค่ะ อาจจะเป็นพลังงานที่